มื้อนี้ได้แกงเห็ดเดือดเดือดแซ่บแซ่บเลยค่ะทุกคน ไปได้เห็ดอยู่ตลาดมาค่ะ คิดอยากกินแกงเห็ด ภาคอีสานบ้านเราเอิ้นเห็ดเคืองหรือว่าเห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าเห็ดอิหยังน้อค่ะ ก่อนสิไปแกงเราก็สิมาเก็บผักก่อนเลยค่ะ มื้อนี้เราสิแกงใส่ส้มหรือว่าส้มป่อยบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
ผัก
แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ อันดับแรกเราก็ล้างผักก่อน เราก็สิแกงแบบบ้านบ้านของภาคอีสานเรานี่ล่ะค่ะทุกคน
เลย
อันนี้ก็เอิ้นว่าเทื่อแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ ใส่ตะไคร้นำค่ะ เราก็สิเอาตะไคร้มาทุบทุบให้แบนแบนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตำพริกเลยค่ะ มื้อนี้เราสิใส่เป็นพริกแห้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิเอาเห็ดมาจัดการทำการล้างเลยค่ะ ตอนเราไปซื้อเพิ่นก็ล้างมาให้แล้วค่ะรอบหนึ่ง เห็ดก็งามงามค่ะหลังจากนั้นเราก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ
หลัง
น้ำเราก็สิใส่พอให้มันท่วมเห็ดแหน่หน่อยหนึ่งค่ะ พอเราแกงไปเดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกเองค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็สิมีตะไคร้แล้วก็ส้มป่อยค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งที่เราตำค่ะ ที่เด็ดเลยก็คือปลาร้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิเอาไปค้างให้มันเดือดเลยค่ะ พอเราค้างไปสักพักน้ำเดือดแล้ว กะว่าเห็ดสุกแล้ว เราก็สิมาทำการปรุงเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ใส่ผงนัวไปแล้วนะคะ เราก็บ่ได้ใส่ให้ทุกคนเบิ่งค่ะ บัดนี้เราก็สิมาใส่รสดีเพิ่มความแซ่บความนัวตื่มกันค่ะ
หยองทำอะไรกินหอมมาก
แกงเห็ดจ้า มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง ป๊าด แกงเห็ดเป็นตาแซ่บคักบ่จ้า บอกเลยว่าแซ่บบักคักค่ะ ตอนชิมนี่ก็คือ อื้อหือ กลิ่นพริกตีดังเลยค่ะทุกคน แต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยว่าแซ่บบักคักเลย เทื่อแรกเราก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ